เห็นชัดหรือเปล่าเนาะ มาทำตำแครอท อยากกินส้มตำ ไม่มีมะละกอ <laughs> ไม่มีมะละกอ แต่ก็มีปลาร้า อยู่ได้ ถ้ามีปลาร้าอยู่ได้ค่ะ <laughs> โอเค เห็นหรือเปล่าเนาะ ไม่มีมะละกอก็ใช้แครอทแทน อยากกิน ตำบักหุ่ง อันนี้ก็ใช้แทนเส้น ขนมจีน เหงาเหงาไม่มีเพื่อน ก็เลยไลฟ์เลย อยู่แต่บ้าน Actually อยู่แต่บ้าน อยู่แต่บ้าน เขาบอกให้อยู่แต่บ้าน สบายดีกันบ่น้อทางนั้น วันนี้จะมาตำแครอทโชว์ Hi. You know, carrot salad with chili. Oh, it's really boring. Stay home at <laughs> all day, <laughs> all day, all night. โอเค ได้แล้ว แต่วันนี้อยากกินเผ็ดๆ ก็เลยมาทำตำแครอทกิน หาบักกอบ่ได้เลย ยิ่งสถานการณ์โควิดยิ่งหาอะไรกินยาก เนี่ย ทำให้เป็นเส้นเล็กๆแบบนี้ เมืองไทยก็จะหลับกันแล้วเนาะ บ่ายโมง ตอนนี้บ่ายโมง จะไปไหนก็ไปไม่ได้เนาะก็ปิดกันหมด ที่จริงอ่ะเขาก็ ผ่อนปรนให้นิดหน่อยนะ อย่างคนออกกำลังกายอาทิตย์ละวันอย่างเงี้ยเขาก็เพิ่มให้เป็น เอ่อวันหนึ่งสองสองวันมั้งมั้งเพิ่มสองสามวันเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน แต่เพิ่มมากกว่าหนึ่งวันก็โอเคอยู่ เปิดทีละนิดทีละหน่อยเอา ยังไงก็อย่าเพิ่งเต็มที่เลย อังกฤษอันตรายอยู่ คนตายยัง ทยอยตายกันอยู่เนาะ แต่เมื่อวานไปเอ่อ ไปช้อปปิ้งที่เทสโก้ คนไม่ค่อยปิดปากกันแล้วนะ ลืมกันหรือเปล่าไม่รู้ หรือเป็นเพราะอากาศก็ไม่รู้อากาศมันดีค่ะช่วงนี้อากาศดีมาก ตอนนี้ยี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียส ยี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียส เออเมื่อไหร่ที่ทำงานจะเปิดสักที คิดฮอด member ปกติไม่เคยมีเวลาว่างเลยทำงานหกวันต่ออาทิตย์ พอมีเหตุการณ์แบบนี้ก็ ก็เลยลดจำนวนลงสักสามวันก็พอ ไม่อยากเสี่ยง คนที่ home care ตายกันเยอะ ก็เลย ไม่กล้า <laughs> เอาชีวิตไว้ก่อน ตายเยอะเกินเว้ย คนคนเอ่อ home care นะคน คนแก่เยอะ พอคนแก่เยอะถ้าป่วยก็คือนั่นแหละ ไม่รู้จะว่ายังไงนะ สงสารก็สงสารอยู่ คนทำงานก็เครียดตาม เอ้ยตัดสินใจทำแค่สามวันต่ออาทิตย์พอ พอมันเปิดไหนค่อยว่ากันอีกทีนึง เอาชีวิตไว้ก่อน ก็ไม่รู้เนาะ พยายามไม่ออกบ้านให้มากที่สุดนั่นแหละ จนกว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้น เงินก็มีพอกินพอใช้ก็พอ เพราะยังไงเราก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนอยู่แล้วเนาะ พูดถึง ถ้าไม่มีโควิดนะก็กลับบ้านแล้ว โอ้ย อยากไปเที่ยวทะเล
โอ้ข้างนอกร้อนนะ
โอเคไหมฮัน
จ้ะ
เขาลงไอ้นั่นไม่ได้อะฮัน เขาก็เลยไลฟ์เลย ไลฟ์หาเพื่อนคุย ให้พี่ๆน้องๆดูว่าทำอะไรอ่ะ เราไม่มีจะกินของอีสานเราไม่มีจะกินนี่ ต้องว่าอย่างนี้เลย เราก็ <laughs> เราไม่ของอีสานเราไม่มีจะกิน เราก็กินของที่มีอยู่ เอามาบูรณาการใส่กันเอา ง่ายๆ ก็คือตำแครอทนี่เอง พอยังวะ อีกอันหนึ่งก็พอละ อันนี้ซื้อมาจากเมืองไทย ง่ายง่ายใช้ดีดี เดี๋ยวจะต้ม ขนมจีน อย่ารำคาญกันนะ เงาเงาปากบ่ได้เว้าจักเทื่อ บ่ค่อยได้เว้าบ่ค่อยได้พูด อยู่กับสามีสองคนโอเค อันต่อไป rice noodle I just say that rice noodle ที่ Tesco ไปซื้อที่ Tesco pound fifty หนึ่งปอนด์ห้าสิบกดไลค์ไปแล้วมันตัดเอง โอ้ก็สิมาเฮ็ดอ่ะเนาะนี่ละเฮ็ดตามมีตามเกิด <laughs> อยากแห้งอยากกินตำบักหุ่งคิดฮอดเมืองไทยแห้งเด้อ กลับไปนี่ให้น้องสาวตำให้แซ่บๆ ให้น้องสาวตำตำบักหุ่ง ให้แม่ตำ บัก บักม่วง โอ๊ยพอแล้ว เออมีอะไรเราก็กินอันนั้น ของอาหารจากเมืองไทยอาหารแบบที่แบบว่าที่มันคล้ายกันกับเมืองไทยอ่ะมันแบบ ให้มันเป๊ะเลยอ่ะมันบ่มี คือจังว่าบอกพริกกันแหละ พริกกับเขียวไม่อร่อยเลย อืมแป๊บเดียวมันก็ตักนะ เสร็จละ ดูเส้น ตาดา อู้ เสร็จแล้ว อันนี้ตำแครอทจ้ะ กับขนมจีน เส้นมันนี่เหมือนเหมือนเหมือนขนมจีนของเมืองไทยเลย เหมือนอยู่แต่มันเส้นน้อย เมื่อวานไปซื้อไข่ ไปเบิ่งแผงใหญ่บ่มี เหลืออันเดียว ไข่ขายหมดทุกมื้อ ไปลงไหลอันต้องกิน กินง่ายอยู่ง่าย แม่นดอก บ่ได้ออกไปข้างนอก <laughs> แดดดีดีมื้อนี้ ร้อน ยี่สิบเอ็ดองศา ร้อนแตกตับ โอ้ย เขียน เห็นบ่ พริกเนี่ยต้องใส่ช่องแข็งช่อง freezer วางสัน เหี่ยว เรียบร้อย อ่อน โอเค เสร็จแล้ว ตำแครอท อันเนี้ย หามะละกอยากมากบ่มีเลยค่ะบ่มีบ่มีอีหลีหายากอีหลีแบบ เฮ้ย นี่แหละ คิดถึงคิดถึงเมืองไทย ดีหน่อยขนมจีนมันคล้ายๆกัน มันโอเคอยู่เดี๋ยวจะทอดไข่แล้วก็กินข้าว เนี่ยกินตามนี้ตามเกิดเท่านี้ล่ะ เฮ็ดหุงข้าวข้าวเหนียวก็เฮ็ดได้ โอเค แค่นี้ละจ้ะ มาเด้อกินข้าวนำกัน มีแคบหมูขายมันได้อยู่เนี่ย กินกับส้มตำ ตำแครอทพูดผิด อืม เห็นกับข้าว หาไม่กินเหรอ เนี่ย
ไทย
โอเค was life คุยกับเพื่อนกินกับแซ่บ
Hello.
ใส่มือนี่ล่ะบ้านเจ้าของ ว้าว หันอร่อยอร่อย
Yeah.
มาม่ามาม่า นี่ต้องใช้ช้อน น่ะกินง่ายๆตอนกลางวัน มีอะไรก็ทำกิน อื้อหืออากาศร้อนมากเลยเนี่ย เดี๋ยวเราอีกหน่อยจะปิดละมันร้อน
Up. Up.
ตอนนี้บ่ายสอง ไม่เอาแล้วข้าว
หอมหอม
หอมก็มาสิจ้า
Yeah, yeah, hello.
ข้าวหมอน Come on baby, come on baby. เฮ้ยเผ็ดแล้ว อืม แคบหมูกรอบกรอบ พริกหกเผ็ดหกเม็ดมันก็เผ็ดแต่ว่า มากินรอบค่ำ แซ่บๆทั้งนั้นนะ เพื่อนๆพี่ๆพาพากันดูแลเจ้าของเด้อ เห็นบ่ทันได้มีคนเอ่อ มีคนตายหน่อยก็อย่าเพิ่งพากัน ไว้ใจ เฮาบ่รู้นะว่าอิหยังอยู่ในอากาศ นี่คือกันเด้ พอเห็นเงียบๆโอ้ยคนออกมาแบบ มันห้ามบ่ได้คือว่าหั่นล่ะ ก็ปล่อยเขาไปก็ เนาะ เห็นแดดเขาบ่เขาบ่ค่อยได้เห็นแดดกันนะคนที่นี่ พอเห็นแล้วเขาก็โอ้ย ก็คือเฮาล่ะวะ บ่ว่ากันดอก เพราะแต่เขาระวังตัวเอง แต่เฮายังมีภาระมีครอบครัวอยู่ไง ก็เลยต้อง panic เป็นพิเศษสำหรับตัวเจ้าของเองนะแต่เดี๋ยวนี้มันก็รีแลกซ์ลงแล้วล่ะ พูดถึงว่า อืม ยังไงก็ดูแลตัวเองที่บ้านนะคะ ดูแลเจ้าของดีๆเด้อ สักวันเราจะได้กลับเมืองไทย แค่นี้ก่อน บาย